บิ๊กเซอร์ไพรส์เกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะกับงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อคืนนี่โอ้โห FC แฟนคลับหลายๆคนเห็นภาพบรรยากาศแล้วเชื่อว่า FC แฟนคลับของพี่ดิวธีรภัทรเองก็ดี หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ดีเมื่อคืนนี่น้ำตาไหลแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยังพ่อใหญ่
เว้าบ่ถือกเว้าบ่ถือก
เว้าอีหยังบ่ถืกเดี๋ยวนี้
ฟังมาแตะโดนแล้วเว้าบ่ถือกสิมาบิ๊กเซอร์ไพรส์จังใด
เอาสิว่าจังใดคะน่ะ
พี่ดิวเซอร์ไพรส์บิ๊ก
โอ้ย มันบ่แม่นพี่ดิวเซอร์ไพรส์บิ๊กกับแม่นอยู่ตั้งแต่ว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์หมายถึงว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่แม่นบ่
เอ้า วันเกิดน้องบิ๊ก
บิ๊กแปลว่าหยัง
ฮะ
บิ๊กแปลว่าหยัง
บิ๊ก บิ๊กกะใหญ่นั่นแหละ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แหมสิบ่ใหญ่จังใดพี่ดิวธีรภัทรเซอร์ไพรส์น้องบิ๊กมาลัยหลักแสนพ่อใหญ่คำผาน
บิ๊กเซอร์ไพรส์บิ๊ก
เออ เจ้างงอีหยังอยู่นี่แม่นบ่
โอ้ โอ้เออเออเออแม่น
บิ๊กเซอร์ไพรส์ก็คือว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่แหมสิบ่ใหญ่จังใดพี่น้องสำหรับ
เออ เออเออ
FC แฟนคลับมื้อคืนเนาะภาพบรรยากาศงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พ้องน้องพี่ไปร่วมฉลองวันเกิดให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในธีมสีแดงพ่อใหญ่โอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์ไปเลย
อืม โอ้โหจึงคือ บ่แม่นแดงแต่เสือ
แนวใด
มาไล่กระแดงแดง
มาไล่กระแดงแดงแม่นบ่
โอ้โหเรียกได้ว่าพวงไง มาลัยพวงนี้มูลค่าบ่พี่น้อง
100,000 บาท
100,000 บาทแต่ว่ามูลค่าทางจิตใจผมเชื่อว่าหลายกว่าหันอย่างแน่นอนแต่ว่ากับมองคอยสงสัยอยู่ในบัดนี้
ค่ะ แนวใดล่ะบัดนี้เจ้าคือมักสงสัยสงสัยอีหยัง
ฮะ คอยสงสัย
สงสัยว่า
เอจังใดนอสันเด
จังใด
น้องเบสคำสิง ลูกสาว คุณสมรักคำสิงคือได้มาร่วมงานวันเกิด น้องบิ๊ก
โอ้เพิ่นร่วมงานกันหลายเทื่อแล้วพ่อใหญ่ผาน
ที่
เออเจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่ไสเพื่อนร่วมงานเพิ่นร่วมงานกันหลายเทื่อแล้วโอ้ยเจ้าไปคิดอีหยัง
โอ้เพื่อนร่วมงาน โอ้ที่จังละเนาะข่อยกะคืดนะ บ่คือจังใดเนาะผู้ใหญ่บ้านเราก็โสดเนาะเออน้องเบสก็โสด
ตอนนี้เนื้อหอมแม่นบ่สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่
อืม
อ้าวแล้วเป็นจังใดพี่น้องเว้าถึงบรรยากาศจักหน่อย ยิ่งเฮาได้เห็นพี่ดิวธีรภัทรเพิ่นเว้าถึงน้องชายคนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะบนเวทีโอ้ยผู้ใหญ่ข่อยตื้นตัน
อืม เออ
ตื้นตันแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เวลาที่เรามีความสุขคือว่าบ่จำเป็นดอกว่าผู้ใดสิอยู่ข้างเฮาแต่เวลาที่เรามีเรื่องราวมีปัญหาเจอปัญหาเจอดราม่าเจออิหยังมรสุมเข้ามาในชีวิตคนที่อยู่ข้างๆเฮาคือผู้ใดนั่นล่ะคือสำคัญที่สุดแล้วแม่นบ่
อืม แม่
สำหรับพี่ดิวธีรภัทรเนาะพี่น้องเนาะสิเห็นว่าเพิ่นโอบกอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่ใดเท่าใดพ่อใหญ่ด้วยอีหยังล่ะหนึ่งล่ะเห็นความสู้ชีวิตเพิ่นเป็นคนสู้ชีวิตนำกันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่สู้ชีวิตพ่อใหญ่เป็นไอดอลของอีกหลายๆคนเป็นต้นแบบที่ดีให้กับอีกหลายๆคน
อืม แม่ ข่อยพยายามอยู่เด้
พยายามหยัง
ข่อยพยายามสิเป็นคือเลา
บ่
อืม
ไกลไปหั่น
บ่
บ่ยังห่างไกลอยู่แม่นบ่พ่อใหญ่
โอ้ยหลายเติบ ข่อยกะ งึดเลาอยู่
งึดจั่งใด
เลาดุ
ขยัน
เออข่อยพยายามสิขยันอยู่ แต่ว่าข่อยสู้เขาบ่ได้
<chuckles> เจ้าบ่ต้องสู้กับผู้ใดดอก เจ้าแบ่งความขี้เกียจไปให้ผู้อื่นแหน่จักหน่อยนี่มันก็เจ้าสิกลายเป็นคนขยันขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
มึงว่ากูแพงส่วนบอกผู้ใดอยากได้กลับมาเอาแต่ว่าบ่มีผู้มาเอานี่ล่ะ
<laughs> ข่อยว่าความขี้คร้านน่ะปันผู้อื่นไปแหน่ก็ดีอย่าสะเอาไว้กับเจ้าของหลาย
อืม อืม
โอ้ยนี่ล่ะ
อืม
พี่น้องก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นของพี่ชายเนาะที่มอบให้กับน้องชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่ดิวเพิ่นว่าจังไหนผู้ใหญ่ผานเพิ่นว่ามอบเป็นทุนการศึกษา
อืม อืม อืม
สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าตอนนี้เพิ่นไปกลับไปเรียนอีกรอบนึงเด้แม่นบ่เพิ่นกลับไปเรียนนี่ล่ะ
ที่ น้องเดียว
จังใด
พ่อใหญ่อยากต่อตี
อยากต่อหยัง อยากต่อติ
<laughs> ทุนการศึกษาพ่อใหญ่จักหน่อยแน่
เออ นั่นล่ะ
เอาเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี่ชื่นมื่นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ภาพบรรยากาศก็คือจัดงานทางน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เป็นเทิงหัวหน้าค่ายเพลง แล้วก็เป็นเทิงเน็ตไอดอล
พ่อค้าออนไลน์
แม่นพ่อค้าออนไลน์พร้อม
เฮ็ดหลายอย่างเด้เพิ่นจังรวยพ่อใหญ่ผาน
เรียก ได้ว่า ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย
ค่ะ
ครบ24ปีเต็มเมื่อวานนี้ ซึ่ง ทางเพิ่นก็ได้จัดการจัดงานนี่อยู่ทางจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
แล้วเป็นจังไดอัน ทางอันด้านอดีตภรรยาเพิ่นได้เข้ามาอันนี้บ่ได้มาร่วมอวยพร
อ๋อ คุณแพรวพราวแสงทองแม่นบ่
อันนี้กันบ่ หรือว่าผิดกันหรือจังไดกันแล้วบ่เว้าถึงบ่
เชื่อว่า บ่เพิ่นคุยกันด้วยดีนั่นล่ะคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
เออๆ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดที่ติดตามใน Facebook ของพัฒนันทศรักษาบ่หรือว่าคุณแพรวพราวแสงทองนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการร่วมอำนวยอวยพรนี่ล่ะสำหรับวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม
ว่าจังใดสุขสันต์วันเกิดนะพ่อบิ๊กเพิ่นว่า
อืม
มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะยังคงอยากเห็นพ่อประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องราวนะอย่าเหตุงานจนลืมว่าความสุขอยู่หม่องใดเพิ่นว่า
อืม อืม
ดูแลสุขภาพนะน้องนาริตะและน้องโตเกียวรักพ่อนะคะแล้วก็มีการโพสต์รูปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องนาริตะพร้อมกับน้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ะนั่นล่ะกะสู้ๆกันต่อไปนั่นล่ะชีวิตเฮาเดินหน้าต่อเท่านั้นตัวพ่อใหญ่ผาน
สุดยอดสุดยอด แม่นแล้ว
แล้วเป็นจังใดเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เว้าถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจักหน่อยล่าสุดเพิ่งปล่อยออกมาได้1มื้อพี่น้องสำหรับซิงเกิลนี้ของเคยใส่ของเคยใส่พ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
ได้เข้าไปเบิ่งมิวสิกวิดีโอหรือยัง
เพลงไผก่อ
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ของเคยใช้
ของเคยใส่ชื่อเพลงเด้
อือๆ
ของเคยใช้ขับร้องโดยนี่ล่ะ ศิลปินก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องตอนนี้อยู่ที่15มาแรงปล่อยออกมาได้1มื้อยอดวิว
อืม โอ้โฮ
170,000 พี่น้องนั่นล่ะก็ฝากสำหรับ FC
ก็ถือว่าสุดยอด นี่ล่ะเลาเฮ็ดอิหยังก็คือแหม เฮ็ดหยังก็ดีเฮ็ดหยังก็คือไปเบิด เออ
เพิ่นกล้าสู้เพิ่นกล้าลุยเนาะ
ก็ แม่นกล้าแสดงพร้อมกล้าแสดงออกพร้อม
ค่ะ อืม
เออถ้าเป็นหลายๆคนนี่ที่จริงแล้ว ที่เห็นออกมาเว้านั่นเว้านี่ให้กับผู้ใหญ่บ้านเนาะบ่ว่าสิเป็นโอ้ยเสียงก็บ่ดี
ค่ะ
ต้องบอกว่าเพิ่นบ่ได้เป็นศิลปินมาแต่ใดเท่าใด
อืม ค่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ขนาดนี้ข่อยยอมใจเลาแล้วเด้ข่อยยอมความสามารถเลาแล้ว
ค่ะ
เออก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ
อืม
สิบอกให้นะเออสำหรับผู้ชายคนนี้และอีกผู้หนึ่งนี่บ่เว้าฮอดก็บ่ได้
ผู้ใด
ชายดิวพี่ดิวธีรภัทร
อ๋อพี่ดิวธีรภัทร
ถือว่าเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในการขายสินค้าออนไลน์ในการใช้ชีวิตพร้อมเนาะพี่น้องเนาะการบริหารจัดการเพิ่นต้องยอมรับว่า
ในการใช้ชีวิต ค่ะ
โอ้ เพิ่นสมกับเพิ่นห่างเพิ่นมีเออ
อืม
สุดยอดอีหลีการตัดสินใจแม่น
เฮ็ดสมพอได้เพิ่นว่าเฮ็ดสมพอได้มันจั่งได้เฮ็ดสมพอมีมันจั่งมีเด้พ่อใหญ่แม่นบ่
แม่น แล้วได้มาแล้วก็บ่แม่นว่าเก็บเข้าพกเข้าห่ออย่างเดียวหลายๆครั้งเราจะเห็นว่า
ค่ะ
เพิ่นนี่คืนกำไรให้กับสังคม
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นจ้างหมอลำไปคนเบิ่งฟรีแหน่หรือว่าซอยเหลือคนยากไร้
อืม ค่ะ
เออจังซี่หลายๆครั้งตั้งที่ข้อยติดตามเลา อันไปแจกเงิน อันผู้เฒ่าผู้ใดลำบากขี่รถผ่านไปพ้อจังซี่แหม
อืม พ่อค้าแม่ค้า
เออพ่อค้าแม่ค้าขายผักบุ้งกำละ5
ค่ะ
บาทจังซี่แหม
อืม
เออเพิ่นก็เหมาบ่แม่นเหมาซื่อๆเด้
ขายข้าวเหนียวปิ้งไก่ ค่ะ
มูลค่าผักอยู่หั่นนี่คือว่าประมาณ100นี่คือว่าเราให้หมื่นเลย
อืม
จังซี่แหมหลายๆครั้งข้อยติดตามเพิ่นนี่ล่ะ เออ ถือว่าเป็นคนที่สุดยอดแล้วล่ะ
อืมก็ถือว่าเป็น นี่ล่ะเพิ่นว่าสังคมต้องการแม่นบ่นี่แหละที่สังคมต้องการเนาะพี่น้องเนาะ
สังคมต้องการ อืม
ถือว่าบ่ว่าสิเป็นพี่ดิวธีรภัทรเองก็ดีหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ดีถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของคนสู้ชีวิตพี่น้องเพิ่นสู้เพิ่นกล้าสู้เพิ่นกล้าลุยเนาะ
อืม อืม
นี่ล่ะชีวิตคือว่าล้มได้แต่เราเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต้องรีบลุกขึ้น
อืม
ด้วยขาของเฮานี่ล่ะให้เร็วที่สุด แม่นบ่พ่อใหญ่ผานอืม
แม่น เออเข้าใจบางครั้งปัญหามันใหญ่มันหนักพักก่อน
ค่ะ
พักร่างกายพักสมองเออแต่ว่าเราต้องกลับมานะแต่ถ้าทันแล้วมันสิกลายเป็นติดเตียงเลยเด้
อืม
เออก็คือ เวลา ให้มันเยียวยาก็จริงแต่อย่านานมากนักเพราะว่าเราสิเสียสิ่งอื่นๆไปเออหลายๆอย่างเสียเวลาเสีย เงินเสียทองเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ล้มแล้วต้องรีบลุกเขาจึงเอิ้นว่านักสู้
ค่ะ
นั่นล่ะเอาเท่านั้นตัวบัดที่นี่กะโอ้ดีใจดีใจกะก่อนสิจากลาจากพี่น้องไปเนอกกะขอ วันเกิดปีนี้
ค่ะ
ขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็นี่ล่ะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ คนทำงาน คนคิดงานหลายๆคนทีเดียวพี่น้องกับการใช้ชีวิตของเพิ่น ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีความสุขอยู่ตลอดว่าจังซั่นซะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ